มันเป็นเรื่องปกติของโรงเรียนในตอนนั้นนะครับแบบรุ่นพี่ปกครองน้องอะไรเงี้ยครับตั้งแต่ป.5 ยันม.4 เลยครับแบบว่าโดนบ้างไม่โดนบ้างถ้าเราทำผิดเราก็โดนอะไรเงี้ยครับ รู้สึกตอนนั้นอยากกลับบ้านครับกลัวรุ่นพี่มากกว่าครูมากกว่าผอ.ที่โรงเรียนครับตอนนั้นก็มีตบเตะต่อยกระทืบแล้วก็ไล่ให้วิ่งอะไรประมาณนี้ครับ เคยมีแค้นครับแบบว่าตอนประมาณม.2 ม.3 ครับเราเริ่มแบบสู้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่สู้ครับเราก็ยอมผมรู้ว่ามันเจ็บแบบไหนครับก็เลยไม่ทำกลับ ชีวิตจริงผมจะเป็นแบบว่าคนง่ายๆไม่ค่อยไปปะทะกับใครหน้าๆเท่าไหร่ครับแต่ว่าในเกมต้องเล่นแบบปะทะหน้าๆครับมันคนละแบบกัน คือตอนแรกผมไม่ได้เป็นเกมเมอร์เต็มตัวขนาดนั้นแบบว่าเล่นกับเพื่อนครับเล่นกันสนุกแล้วพอจบม.6 ปุ๊บผมก็เปลี่ยนมาเล่น PUBGMOBILE ผมเล่นได้ประมาณ 2-3 เดือนครับเขาเริ่มมีการแข่งขัน PUBGMOBILE ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากลองแข่งขันแบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยครับครอบครัวผมสนับสนุนครับผมจะพูดกับคุณตาคุณยายเสมอครับว่าผมขอลองหน่อยนะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวจะกลับมาทำงานกลับมาทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านอะไรเงี้ยครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าคอย support เราไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนพี่น้องคนในทีมหรือว่าจะเป็นพี่นุผู้จัดการทีมครับเราถึงได้มาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาเป็นนักกีฬา e-sport นะครับโอกาสที่จะเป็นแบบนักกีฬา e-sport เต็มตัวครับมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ มันมีทั้งความกดดัน ทั้งคนที่เชียร์เราทั้งคนที่ดูถูกเราครับเราต้อง หมั่นขยันฝึกตัวเองทำทุกอย่างให้รู้สึกว่าตัวเราพร้อมที่สุดถึงจะเข้ามาเป็นได้
ด้วยศรัทธาด้วยพลังที่มีความหวังที่จะพุ่งไปที่จะมุ่งไปยังไม่เคยที่จะอ่อนล้าความรักเป็นพลังที่จะผลักฉันต่อให้ทางเป็นภูเขาที่มันสูงชันฉันจะวิ่งขึ้นไปให้มันเหนือยิ่งกว่าใคร
วาดัสเอาคือเอา